สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์แรงงานระหว่างไทยกับกัมพูชากันนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความซับซ้อนและน่าสนใจทีเดียว เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงดูกันทีละประเด็นเลยนะฮะ เริ่มตั้งแต่จุดเปลี่ยนของนโยบายมันคืออะไร แล้วทำไมถึงตัดสินใจแบบนั้น มันส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจไทยยังไงบ้าง แล้วทางกัมพูชาเขามีมาตรการตอบกลับมาแบบไหน จนมาถึงภาพใหญ่ของสถานการณ์ที่เหมือนเป็นการชักเย่อกันอยู่ตอนนี้ครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกกันเลย ซึ่งก็คือจุดเปลี่ยนสำคัญของนโยบาย การตัดสินใจครั้งเดียวของรัฐบาลที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดนี้ครับ เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองครับ ตอนที่คณะรัฐมนตรีของไทยเนี่ยมีมติออกมาว่าจะต่อใบอนุญาตทำงานให้แรงงานจาก 3 ประเทศเพื่อนบ้านเราไปอีกปีหนึ่ง แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าในมตินั้นไม่ได้รวมแรงงานจากกัมพูชาเข้าไปด้วย ทีนี้คำถามที่ตามมาก็คือ อ้าว แล้วทำไมถึงเป็นกัมพูชาประเทศเดียวล่ะ ที่ไม่ได้รับการต่อใบอนุญาต ซึ่งคำอธิบายอย่างเป็นทางการที่ออกมานะครับ เขาให้น้ำหนักไปที่เรื่องของความมั่นคงเป็นหลักเลย ถ้าเรามาดูเหตุผลที่ทางรัฐบาลไทยให้ไว้ก็จะเห็นว่ามีอยู่หลายข้อเลยครับ หลักๆก็คือเขากังวลเรื่องสถานการณ์ที่ค่อนข้างเปราะบางตรงชายแดนไทยกัมพูชา แล้วก็มีประเด็นเรื่องแรงงานเกือบแสนคนที่ใบอนุญาตหมดอายุไปแล้ว แถมยังระบุตัวตนไม่ได้อีกด้วยนะฮะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็โยงไปถึงความกังวลเรื่องการเข้าเมืองผิดกฎหมาย และก็ความเสี่ยงที่จะเกิดอาชญากรรมข้ามชาติได้ เอาละครับ พอมีนโยบายแบบนี้ออกมาแล้ว แน่นอนว่ามันต้องมีผลกระทบตามมา โดยเฉพาะในมุมของเศรษฐกิจไทย เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไง คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าจำนวนแรงงานชาวกัมพูชาในไทยเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลย มีการประเมินกันว่าทั้งที่ถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมาย รวมๆกันแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านคนเลยทีเดียว แล้วแรงงานจำนวนมากกลุ่มนี้เขาก็กระจายตัวทำงานอยู่ในภาคส่วนที่สำคัญสำคัญของเศรษฐกิจไทยทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรอย่างการกรีดยาง ภาคบริการพวกโรงแรมท่องเที่ยวต่างๆ หรือว่าภาคก่อสร้าง ซึ่งแน่นอนว่าถ้าแรงงานกลุ่มนี้หายไป มันก็อาจจะเกิดช่องว่างขึ้นมา แล้วก็ส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจเราได้โดยตรงเลย แน่นอนว่าทางไทยเองก็ต้องหาทางแก้ปัญหานี้นะครับ เพื่อลดผลกระทบที่ว่า ทางกระทรวงแรงงานก็เลยประกาศแผนออกมาเลยว่าจะไปหาแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ อย่างพม่า ลาว แล้วก็เวียดนาม เข้ามาทดแทนในส่วนนี้ ทีนี้พอฝั่งไทยเริ่มชะลอการต่อวีซ่า ฝั่งกัมพูชาเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ เขามองว่านี่เป็นโอกาสที่ดีเลย ที่จะดึงคนของตัวเองกลับบ้าน เพื่อให้มาเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมในประเทศของเขาเอง แล้ววิธีที่เขาใช้ดึงคนกลับเนี่ยก็น่าสนใจมากครับ คือเขาออกมาตรการจูงใจเป็นแพ็กเกจสวัสดิการสังคมแบบยาวๆเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาลฟรี มีเงินบำนาญให้ตอนเกษียณ มีประกันอุบัติเหตุ แถมรัฐบาลยังช่วยสมทบเงินออมให้อีกเดือนละประมาณ 30-50 ดอลลาร์ แล้วก็มีเงินอุดหนุนสำหรับคนที่มีลูกด้วย ซึ่งสิทธิประโยชน์พวกนี้เนี่ยปกติแล้วแรงงานข้ามชาติที่มาทำงานในไทยอาจจะเข้าไม่ถึง เพราะฉะนั้นถ้าเรามองดีๆนะครับ จะเห็นว่านี่มันไม่ใช่แค่โครงการสวัสดิการธรรมดาธรรมดา แต่มันคือกลยุทธ์ของกัมพูชาเลย ที่จะตอบโจทย์ความต้องการแรงงานในประเทศเขาเอง ซึ่งมีโรงงานรออยู่เป็นพันๆแห่งเลยครับ สถานการณ์ทั้งหมดที่ว่ามานี้มันก็เลยทำให้เกิดภาพของการชักเย่อขึ้นมาครับ ซึ่งคนที่อยู่ตรงกลางก็คือตัวแรงงานเอง ที่ตอนนี้ต้องตัดสินใจเลือกระหว่างสองทาง ทางหนึ่งคือ รายได้ที่สูงกว่าในปัจจุบันที่ไทย กับอีกทางคือ ความมั่นคงในระยะยาวที่บ้านเกิดของตัวเอง ถ้ามาดูฝั่งไทยก่อนนะครับ จุดดึงดูดที่สำคัญที่สุดเลย ก็คือเรื่องค่าจ้างครับ อย่างที่เห็นในกราฟเลย ค่าจ้างขั้นต่ำในไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 337 ถึง 400 บาท ในขณะที่ค่าเฉลี่ยในกัมพูชาอยู่ที่ประมาณ 225 บาทเท่านั้นเอง ยิ่งถ้าเป็นแรงงานมีฝีมือในไทยนะฮะ อาจจะได้ถึง 500 ถึง 600 บาทเลยด้วยซ้ำ คือมันต่างกัน 2 ถึง 3 เท่าตัวเลย พอเป็นแบบนี้เราก็อาจจะเปรียบเทียบได้ง่าย ๆ เลยครับว่า แรงดึงดูดของฝั่งไทยเนี่ยก็คือเงินสดก้อนใหญ่ที่ได้เห็นเห็นกันอยู่ตรงหน้า จากค่าจ้างที่สูงกว่า ส่วนแรงดึงดูดของฝั่งกัมพูชา ก็คือตาข่ายรองรับความปลอดภัย หรือ Safety Net ที่เป็นสวัสดิการและความมั่นคงในระยะยาว ดังนั้นสรุปได้ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันก็ยังคงเป็นภาวะชักเย่อที่ค่อนข้างจะสมดุลกันอยู่นะครับ ซึ่งถูกขับเคลื่อนด้วยปัจจัยหลายอย่าง ทั้งความต้องการทางเศรษฐกิจของฝั่งไทย ประเด็นเรื่องความมั่นคง ไปจนถึงการดำเนินกลยุทธ์ของรัฐบาลทั้งสองฝ่าย ซึ่งสุดท้ายแล้วคนที่ต้องตัดสินใจเลือกทางเดินของตัวเองก็คือตัวแรงงานนั่นเองครับ